หมอปลายเตือน สามวันเฝ้าระวัง อาจมีเหตุร้ายส่งท้ายปี เผยปีหน้า มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ กลายเป็นที่ฮือฮาไปทั่วประเทศ เมื่อหมอปลายพรายกระซิบ ได้ไปพูดเปิดใจในรายการตีสิบเดย์ พร้อมเผยคำทำนายของเหตุการณ์ใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นปลายปีนี้ เผยให้ระวังข่าวร้ายก่อนวันที่หนึ่ง ซึ่งจะเป็นวันเลขคู่ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นี้ สำหรับเหตุการณ์ส่งท้ายปีที่หมอปลายให้ระวังเป็นพิเศษ หมอปลายระบุว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องบนเวทีและเครื่องเสียง จะมีคนเจ็บ ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจร และอาจต้องระวังเรื่องไฟไหม้หรือเปลวไฟด้วย โดยสถานที่เกิดเหตุอาจไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่จะอยู่บริเวณปริมณฑลโดยรอบ หรือโรงงาน สถานที่เก็บเชื้อไฟชั้นดี ส่วนเรื่องของปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอปลายกล่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก โดยเฉพาะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ต้องระวังโรคที่มาจากสัตว์ปีก เพราะอันตรายเกือบทั้งหมด ซึ่งจะมีวัคซีนตัวใหม่เข้ามาให้ได้ฉีดกันอีก ทางนี้ หมอปลายถือเป็นอีกหนึ่งบุคคล ที่มักออกมาทำนายทายทัก สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำ โดยต้องรอติดตามข่าวสารไปด้วยกันว่า ในช่วงส่งท้ายปีนี้ จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น ตามคำทำนายของหมอปลายหรือไม่ ทางด้านนายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่า ดวงดาวปีหน้ากับรัฐบาลเศรษฐา ใครจะมองหรือวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินอย่างไรก็ช่าง แต่ตนมองและวิเคราะห์ด้วยดวงตาตามหลักโหราพยากรณ์ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเกตจะเข้ามาทับดวงเมือง และวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ทั้งดาวพุธและดาวอังคารเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสุภะของดวงเมือง อาจจะมีการกล่าวหาโจมตีใส่ร้ายป้ายสี และมีความขัดแย้งกันอยู่บ้าง แต่รัฐบาลยังจะประคองตัวไปได้ ไม่มีปัญหาใดที่จะทำให้เพลี่ยงพล้ำ และเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลของนายเศรษฐาจะยืนปักหลักได้อย่างมั่นคงลงตัว ส่วนฝ่ายตรงข้ามไม่มีกำลังใดเพียงพอที่จะต่อกร ดาวอริก็อ่อนแรง ไม่สามารถจะทะลุทะลวงกับรัฐบาลได้ ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเศรษฐาเขามากับดวงจริงๆ ทั้งดวงดาวที่ยิ่งใหญ่และเป็นดาวสำคัญมากๆ ชุมนุมเกื้อหนุนกันโดยไม่ได้นัดหมาย ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ และดาวมฤตยู มาชุมนุมกันที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือนกระดุมพระของดวงเมือง เป็นปฐมบทให้บ้านเมืองเข้าสู่ยุคศรีวิไล จะมีมือที่มองไม่เห็น ประดุจว่าเทพอุ้มสม ทำให้เศรษฐกิจสังคมและการเมืองเดินไปด้วยดี อุปสรรคขวากหนามต่างๆ จะถูกพังทลายไปด้วย นายวันชัยระบุ นายวันชัยยังระบุอีกด้วยว่า อิทธิพลแห่งดวงดาวเหล่านั้น วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจมีการกระชับอำนาจของพรรคเพื่อไทย ทั้งการควบรวมของพันธมิตร ให้เข้มแข็ง ให้มีพลังแรงยิ่งกว่าเดิม และในระหว่างนั้น สวชุดเก่าหมดวาระ อำนาจโหวตนายกก็เป็นของสสเพียวๆ ตามดวงดาวบ่งชี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยจะปรับครม.ปรับคน ปรับพรรคการเมืองให้เข้าที่เข้าทาง ศูนย์รวมอำนาจจะอยู่กับเพื่อไทยเต็มๆ นายวันชัยระบุอีกว่า การชุมนุมการประท้วง การปฏิวัติรัฐประหาร หรือเหตุแห่งความรุนแรงทางการเมือง ไม่ปรากฏให้เห็น แม้จะมีก็เป็นเรื่องของกลุ่มอาชีพผู้เดือดร้อน ไม่ใช่การชุมนุมทางการเมือง สรุปได้ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลเศรษฐาโล่งโปร่งสบายไปด้วยดี ส่วนปีท้ายๆของรัฐบาล ก็มีดวงดาวบางอย่างที่ลึกลับซับซ้อน จะมาแทนนายกหรือไม่ ค่อยว่ากันอีกที แต่ปีนี้ไปไหว้หลวงพ่อสำริดประสิทธิโชค วัดไก่เตี้ย เอาเป็นพลังตั้งหลักไว้ก่อนจะดีกว่า เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ